ไม่บ่อยนักนะครับที่ผมจะได้ทำคลิป Unbox โดยปกติได้มาก็แกะกล่องทิ้งเป็นอย่างแรกเลย แต่เจ้านี่คือตัวที่สองของผมแล้ว และชอบเขามากจริงๆ นี่คือหนึ่งในเลื่อยวงเดือนที่ถูก underrate มากที่สุด แต่น่าใช้มากที่สุดตัวหนึ่งเลย ถ้าเพื่อนๆดูเกิน สามสิบ วิยังไม่ชอบปิดคลิปได้เลยครับ แต่ถ้าเกินรับรองเพื่อนๆโดนป้ายยาแน่ครับ เป็นยังไงบ้างครับ และนี่คือวงเดือนที่ผมจะแนะนำวันนี้เจ้า Makita DCC ห้าร้อย ไปชมกันครับ ก่อนจะไปไหนไกลเดี๋ยวเรามาดู Total Look กันก่อน อย่างแรกที่ผมชอบเลยตรงกาดตรงนี้เป็นพลาสติกใส ก็จะทำให้เราเห็นฝุ่นเห็นอะไรได้ง่ายมาก เนี่ยเป็นใสหมดเลยเป็น shell ใส สวยนะ สวยมากเลย shell นี้ แล้วด้านบนก็เป็นท่อสำหรับดูดฝุ่นครับ ซึ่งสามารถเปลี่ยนทิศทางได้นะครับ เนี่ยจะฝืดๆนิดนึง เผื่อเราต้องต่อท่อดูดหรือเครื่องดูดในทิศทางต่างๆ ก็สามารถบิดได้ ตัวที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือ shell ด้านในเพื่อนๆเห็นไหมฮะ จะเป็น closed shell หมดเลย คือแทบจะไม่เห็นรูเห็นร่องให้แบบเนี่ย ตรงนี้ก็คือตันนะ ไม่เห็นรูเห็นร่องให้ฝุ่นเข้าเลย ตรงนี้น่าจะเป็นแมกนีเซียมอลลอยมั้งอลูมิเนียมอะไรประมาณเนี้ย อ่า ด้านบนมือจับจะค่อนข้างแปลกครับ ปกติทั่วไปถ้าเป็นสว่านหรือวงเดือนเนี่ย ตรงนี้จะมีการทำเป็นยาง เจ้าตัวนี้เป็นพลาสติกล้วนเลย เนื้อเดียวกันเลย เป็นพลาสติกแบบเดียวกันอ่ะแต่ทำผิวสัมผัสคนละแบบ อันนี้เป็นแบบเรียบๆ ส่วนอันนี้เป็นผิวเปลือกส้ม ตรงนี้เป็นเสาะร่อง เดี๋ยวผมคาดเดาว่าเขามีเหตุผลนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นประมาณไหน ด้านหลังเหมือนกันครับ มาแบบเนอะมันเหมือนเลื่อยจีน <laughs> แต่ก็ประมาณนี้เป็นแบบพลาสติกหมดเลย ตรงนี้เป็นปุ่ม safety อ่า ถ้าเพื่อนๆกดอย่างเงี้ย มันจะไม่ไม่ติด อ่า แต่เพื่อนๆกดอันนี้ลงไป กด safety ลงปุ๊บ อย่างเงี้ย อันนี้จะกดได้ละ ไกลจะกดได้ละ อ่า ด้านหลังก็เป็นมอเตอร์ แล้วก็มีสกรีน Makita ตรงนี้นะครับผม ตัวนี้อันนี้ต้องบอกว่าผมไม่เชี่ยวชาญนัก ว่าตัวอื่นมีไหม แต่ตัวเนี้ยให้ตัว wireless Bluetooth มาเรียบร้อยแล้วสำหรับต่อเข้าเครื่องดูดฝุ่น ก็น่าจะกดทีเดียว เดี๋ยว อันนี้ผมไม่ชัวร์ เดี๋ยวลองไปลองดูว่ามันทำงานกันยังไง ถ้าผมมีเครื่องดูดฝุ่นนะที่เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวจะไปลองดูว่าทำงานยังไง ด้านหลังก็เป็นมอเตอร์ แล้วก็สกรีนธรรมดาครับผม เออ ใช่ ตรงนี้จะเป็นที่เก็บ ตัวเปลี่ยนใบหกเหลี่ยมเปลี่ยนใบ ซึ่งตัวล็อกใบก็อยู่ด้านหน้า ตามปกติของวงเดือนทั่วไป เป็นปุ่มกดเฉยๆเลยครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับเอียง สี่สิบห้า ก็จะมี marking ไว้ตรงนี้ แต่ก็ เขาใช้วิธี ซี เอ็น ซี laser ไปนะ มันก็เลยเห็นไม่ชัดนัก ผมซูมไม่ได้ เออ เห็นไหมฮะ แต่มันก็ไม่ได้ชัดมาก ก็ต้องคาดเดา นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีไฟ ให้อีกหน่อย ด้านล่าง guard plate ตัวข้างล่าง ผมเดาว่าเป็นอลูมิเนียมแผ่นธรรมดาเรียบๆ ไม่ได้มี detail อะไรเลย ปกติที่สุดเลย เนาะมันดูเรียบๆเกินไปไหม นะ แล้วก็อันนี้สวยดีเจ๋งดี เขาให้ยางซับแรงกับแบตมาสี่ตำแหน่งเลย ถือว่าดี โดยปกติทั่วไปเราเสียบแบตใช่ไหมครับ อาจจะมีการสั่นหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ช่วย protect ปกป้องขั้วแบตได้ เขาให้มาสี่ตำแหน่ง โอเคดี ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นตัวปรับระดับความลึก ปกติครับ อ่า ตัวนี้เหมือนจะไม่มีสเกลให้นะ เดี๋ยวผมดู เออ ไม่มีสเกล ปกติบางรุ่นจะมีสเกลว่าแบบเท่านี้ สิบ สิบมิล สิบห้ามิล อะไรตัวนี้ไม่มี ก็ total look ของเจ้าตัวนี้ประมาณนี้ นะ เออ เพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะคิดเหมือนผมนะ มันดูแบบ ดูเหมือนจีนจังเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เป็นสไตล์ Makita ก็เป็น old school นะฮะ ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก Total look โดยรวมก็ประมาณนี้ ถือเป็นเลื่อยวงเดือนตัวเล็ก มากๆตัวหนึ่ง
แล้วทำไมเจ้าตัวนี้มันถึงเจ๋งกว่าเพื่อน จริงๆแล้วเจ้าตัวนี้คือวงเดือนตัดกระเบื้องครับ เขาจะมีอีกรหัสหนึ่งที่จะมีกาดพร้อมขวดหยดน้ำด้วย ผมเคยคิดจะซื้อไอ้กาดนี้มาเสริมและเปลี่ยนตัวนี้นะ แต่กาดอย่างเดียวก็แบบ สี่ห้าพัน เดี๋ยวผมเจาะรูขวดน้ำหยอดเองได้ ราคานั้น ดี ไอ วาย เองผมไม่ติดเลย ทีนี้ด้วยความที่เขาเป็นวงเดือนสำหรับตัดกระเบื้อง มันเลยมีฟันเฟืองที่ค่อนข้างจะแข็งแรงมากระดับหนึ่งเลย นั่นเลยเป็นเหตุผลในสอง step ที่ผมคาดเดาว่าทำไมด้ามจับตัวจับเขาถึงไม่ทำเป็นยางมาอีกจุดหนึ่ง เป็นพลาสติกหมดเลยที่จะเป็นดำๆอะครับ ก็เพราะผมเดาว่าน่าจะเป็นฝุ่นกระเบื้องที่เข้าไปติดง่าย อ่า กับไอตัวใน shell เขาที่เป็นระบบปิดหมดเลย ผมก็ไม่เคยไปง้างตัววงเดือนตัดไม้ปกตินะว่ามันทะลุเข้าไปได้หรือเปล่า แต่เจ้าตัวนี้ปิดหมดเลย ก็ถือว่าดี โดยรวมเขาก็จะประมาณนี้ครับ ทีนี้มาถึงเหตุผลว่าทำไมผมถึงชอบเจ้าตัวนี้จังเลย ข้อแรกเลยคือเจ้าตัวนี้เป็นวงเดือนขนาด ห้า นิ้ว ตัวเขาจะค่อนข้างกระทัดรัดนิดนึงนะ จะไม่ใหญ่เลย แต่สำหรับผมที่มี track saw คือถ้าอยากตัดใหญ่ๆ ผมไป track saw เลยไงครับ ไม่มีปัญหาตัดไม้ใหญ่ตรงเลย แต่บางครั้งผมอยากจะตัดไม้แค่ท่อนเดียว อยากตัด ผนังตกแต่งหรือว่าไม้เทียมไม้สังเคราะห์สักท่อนเดียวอย่างเงี้ยมันใช้ track saw ไม่ได้ ผมไม่อยากหยิบวงเดือนใหญ่มาใช้ ผมเลยใช้เจ้าตัวนี้ หยิบถนัดกระชับมือตัวเล็ก control ง่ายมือนึงจับมือนึงตัดสบายมากครับ แทบจะไม่ต้องเป็นกังวลเลย แต่เมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนมีปัญหาคือมันก็แลกกับการหาใบยากนิดนึง ไม่ได้หาใบง่ายๆนะ ต้องเช็คแกน แต่เดี๋ยวนี้หาง่ายมากครับ ในแอปช้อปปิ้งทั่วไปมีหมดเลยครับ จะเป็นใบตัดอเนกประสงค์ ซึ่งเขาตัดได้ทั้งไม้ หนาหน่อยก็ได้ ตัดพลาสวูดตัดอะคริลิก พอได้ถูไถ ใช้ใบนี้ได้ครับ และสำหรับตัวเขาเองซึ่งไว้ตัดกระเบื้องใช่ไหม คุณก็ใช้ใบตัดที่มันเป็นใบตัดเพชร และที่เจ๋งคือผมเคยเอาเขาไปใช้ตัดแผ่นหินทางเดิน ตัดได้สบาย แถมอย่าลืมนะครับ เขาสามารถหล่อน้ำได้ด้วย หมายความว่าฝุ่นมันไม่ฟุ้งไง เพราะจริงๆ ถ้าเป็นวงเดือนปกติมันจะหล่อน้ำไม่ได้ มันมันเสียวมาก มันเสียวช็อตนู่นนี่นั่น แต่เขาเป็นวงเดือนที่หล่อน้ำได้แล้ว เพื่อนๆตัดหินอ่อนได้ ความหนาหินอ่อนยังไง โดยปกติไม่เกินเจ้าใบตัวนี้อยู่แล้ว แถมด้วยความงงที่ไม่ธรรมดา คืออย่างที่บอกหน้าตาเขาดูโบราณโบราณ แต่เขาใส่เทคโนโลยีมาเต็มสุดๆครับ จนผมงงว่าไอ้ตัวนี้ออกมาปีไหนกันแน่ ตัวนี้เป็น brushless เรียบร้อยแล้ว มี เอ็กซ์ พี ที คือ Extreme Protection Technology ของเขา ก็คือกันน้ำกันฝุ่นนู่นนี่นั่น มีการออกแบบสวิตช์ที่ดี กันขั้วแบตหลวม blah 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 ให้มา แถมให้ เอ ดับเบิลยู เอส เป็น Auto Switch อะครับ เปิดปิดด้วย Wireless ต่อกับที่ดูดฝุ่นให้มาครบในตัวนี้ตัวเดียว งงไหมฮะ มันสวนทางกับหน้าตาสุดๆเลยอะคือยังไงเพื่อน ถ้าเพื่อนให้เทคโนโลยีมาเยอะเพื่อนๆจะไม่ดีไซน์ใช่ไหม <laughs> คืองงพอสมควรแต่โอเคเขาให้มาเต็มก็คือ perfect อยู่แล้วล่ะ งั้นเอาอย่างนี้ผมให้ไปดูวิดีโอ test คร่าวๆว่าผมตัดอะไรมาบ้าง และมันน่าใช้ขนาดไหน โอเคครับ เพื่อนๆน่าจะได้เห็นจนครบหมดแล้ว เจ้าตัวเนี้ยเป็นตัวที่สองของผม คือผมซื้อตัวแรกมาแล้ว แล้วคุณพ่อแฮปไปอยู่ที่สวนแล้ว ก็เลยต้องซื้ออีกตัวมา ดองไว้น่าจะเป็นปีแล้วแหละ ยังไม่ได้ทำคลิป สุดท้ายได้ทำคลิปสักที เป็นหนึ่งในวงเดือนที่ underrated สุดๆ คนไม่ค่อยพูดถึงแต่น่าใช้งานมากๆ แล้วตัวผมใช้ตัดมาหลายสิ่งหลายอย่าง ยังไม่เคยมีปัญหาให้เห็นนะครับ ตัวผมเองไม่แน่ใจว่า limit เขาพุ่งไปได้ถึงไหน แต่แน่นอนว่าเขาไม่ธรรมดา อาจจะมีฉะนั้นคราวนี้แหละขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเองแล้วล่ะ ว่าจะลองซื้อมาใช้ไหม ราคาไม่ถูกประมาณ ห้าพัน กว่านิดๆ ก็ลองไปหาซื้อดูครับ ก็สำหรับคลิปนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้ หวังว่าจะชอบ คลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไป เดี๋ยวเราไปลองติดตามชมกันดูครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ